โอ้คัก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  โอ้ติดดีคักเนาะ ลมพัดวีวีเลย ข้าเจ้ามาจ้างตีบ่ สมมติว่าผู้อื่นจักตีสิเข้ามาจ้างดวงละเขาได้
เส้นไปเออนี่
แสนปลาย
อืม
อืม
แปดสิบพัน
บางอันก็แปดสิบพัน
อืม
อืม คักคักคักเฮ็ดเองเลยเนาะ <laughs> ทุกคนเพิ่นเอาบักแตงมาสู่กินเนี่ย
อืม
<coughs> บักแตงไฮเนาะตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วแต่ก็ยัง ยังเป็นตะกินอยู่นะทุกคน เออ มันแก่แล้วมันก็จะ อ่าปิดมาไว้เฮือนทุกคนนะบักแตงไฮนะ บ้านนี้บักแตงไร่นะ อันนี้ก็คือแคมทางคือซื้อเนาะลั่งนี้นะไหมปุก <laughs> ปุกโยนแคมนี้เลยอองลองเนาะโอ้ บ่มีบอลสิปุกเนาะทุกคนบ่มีดินเนาะเอิงไหมนี่เป็นตะปุกบ่นี่ทุกคนผู้คนว่านี่อันนี้ก็เส้นทางเนาะเส้นทางไปสนามนี่ แต่ว่าปุกใส่นี้เลย แสดงว่าเขาเจ้าบ่มีดินบอลสิปุกนี่เนาะ อืมลุมลงไปนี่ก็เป็นเป็นเหี้ยวไปแล้วเนาะ เฮ็ดอีน่า โอ้ แม่ไปซะ
พัดเข้ามือ
ฟัดเขา
อืม
อ๋อ เป่าอีน่า ไม่แป๊กเหรอ โอ้ไปเท่าทานมา เท่าเท่าทานเนี่ยเป็นไม้อยู่ซะนะ โอ้ลูกบักดีๆเดี๋ยวนี้เนี่ย ในนามเพื่อว่าไล่พานเลยทุกคนไล่พานเฮือนเลยนะสบาย ไปยังมา เอามาเฮ็ดฟอยบ่ อ่าไฟกวดเนาะ เอามาก็เฮ็ดให้ใบมันหล่นแล้วก็เอามามัดเข้ากันนะ
โอ้ไม่แก้ว
อ๋อเพิ่นต้มเหล้าบ่ ต้มเหล้า โอ้บ่แม่นเป็นเตาเป็นเตาตีเหล็กทุกคน อ๋อ เตาตีเหล็กเนาะอันนี้เนาะ ตีพาตีมีดนะทุกคนเนาะ ตีจกตีเสียม ตัวนี้ตัวซุปบ่ โอ้นี่ตัวนี้ตัวซุปเลยนี่ทุกคน โอ้คัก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  ไหนบ่เฮ็ดเป่าไฟเนี่ย <laughs> โอ้ ดึงตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นบังลมเลยนี่ บังลมนี่คือว่าเฮ็ดเอาเองเลยนี่ทุกคน อันนี้เป็นไม้นะแล้วเขาจะก็จะเจาะอยู่ในหันแล้วก็ เอากาวเอาหยังมา ติด ไว้แล้วก็ซีหูนี่เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบอลทานเนาะซุปก็จะประมาณนี้ <laughs> คักเนาะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ว่าเขาจะฟาดตีเปี้ยงๆนะทุกคน ลองเฮ็ดให้ค่อยเบิ่งดู ลองเฮ็ดเบิ่งดู นี่ โอ้ตีแวกเนาะ ตีแวกตีพาทุกคน สู้อีกดู โอ้คัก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  โอ้ติดดีคักเนาะ ลมพัดวีวีเลย นี่ใช้มันเนี่ยเล็กอะ เล็กซิตี้ตัวได้น่ะ
ใช้ลูกนัด
อ๋อตีเวทมิมิแลมเนาะ อืม
หมด
อืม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  ข้าเจ้ามาจ้างตีบ่ สมมติว่าผู้อื่นจักตีสิเข้ามาจ้างดวงละเท่าใด
เส้นไปเอ็ม
แสนปลาย
อืม
อืม
แปดสิบพัน
บางอันก็แปดสิบพัน
อืม
อืม คักคักคักเฮ็ดเองเลยเนาะ <laughs> เตาตีเหล็กเนาะ
อืม อืม บันไดบันไดพอตีหมดแหละ
อืมบริเวณนี้มาเอามาใช้บริการแถวนี้หมดเนาะ
อืม เป็นอาชีพของ มัน
ได้ดีอยู่เนาะ
นิยมแต่อืม
ตีเองนี่คักเนาะ ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็เฮ็ดมาขายอยู่แต่มันบ่แม่นของแท้เนาะ
อืม ลายแถลายน่ะ
อืม
นิยมแต่อืม
ตีเอาเองนี่มันค่อยแข็งดีเนาะ
อืม
เขาดี โอ้ค่อยคิดว่าเป็นหงสีเขาเป็นเต่าตีเล็กเนาะ <laughs> เออ คัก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  เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเนาะทุกคน บางทีไปสั่งสนามเนาะ แล้วก็ เดินทางขึ้นมาฮอดเฮือนห้องในบ้านทุกคนเนาะนี่ก็คือเฮือนห้องในบ้าน เพราะว่าสิไปสนามพุ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่บ่ฮู้ว่าไผสิพาไปเนาะนี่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  เมียรองในบ้านอยู่นี่เอง เฮ็ดอีนาผู้สาว พากันเฮ็ดหยัง หือ <laughs> เศร้าห้อยสล็อตทุกคน ซะหน่อยเศร้าใหญ่เนาะ บ่มีให้อยู่สนามหนูแม่
อยู่แปลงหันน้องหันแหละ
ไปแค่น้องหมดบ่มีให้อยู่พุ่นวะ
สลามน่ะ
อ่ะ
บ่
ไปทางนี้วะไปสนาม รถไปฮอตบ่
บ่
รถบ่ฮอต ยางออกจาก เส้นทางรถฮอตนั้นไปไกลบ่ ไกลเติม
ไกลแท้
มีมีให้อยู่ใดอยู่พุ่นน่ะสิลองสิลองไปรอเบิ่งน่ะ
บ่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 มีไผ
ผู้อื่นเด้
บ่มีติ
น่ะ <laughs> อยากไปสลามสิเด้
เฮ็ดหยัง
ไปเลาะ <laughs> ไปเลาะเบิ่งสลามเลย เฮ็ดหยังกิน ตำแจ่วบะข้ามป้อม โอ้
กินน่ะ
ฮะ
กินน่ะ
กินแต่กินแต่มักดิบอันเนี้ย ในเดียวพอในเดียวพอ
เอาเอาไหม
อ้าวไล่วะ
บลาบลา
<laughs> มะขามป้อมทุกคน ต้นมันอยู่ห่างได้
โอ้ยป้าหุ่นเนี่ย
ไล่บ่
หลายบาทกันสอง
โอ้พูดทุกคน
เอาตื้มหนึ่ง
ไล่เติมเนาะบ่พอแล้ว มันมาซองมาค่ายวะ
เข้ารถไป
อย่างวะโลเขาได้หึ
ไปผู้เดียวนี่
สองคน โอ้ยร่างนี้ยังมาปลุกจูอันแนวนี้ซะนะมวยบนปลุกกันเนาะ <laughs> ปลุกจองใส่ผ้าเลยทุกคนเลย
ยังไม่เท่าเนี่ย
บอ
จอดรถก็ย่างประมาณสามสามสิบนาทีก็บ่ฮอด
สาวสามสิบนาทีก็บ่ฮอด
อืมย่าง ย่างไปไหน จอดรถ
ทุกคน อันนี้ก็คือแคมทางซื้อเนาะลั่งนี้นะไหมปุก <laughs> ปุกโยนแคมนี้เลยอองลองเนาะโอ้ บ่มีบอลสิปุกเนาะทุกคนบ่มีดินเนาะเอิงไหมนี่เป็นตะปุกบ่นี่ทุกคนคนผู้คนว่านี่อันนี้ก็เส้นทางเนาะเส้นทางไปสนามนี่ แต่ว่าปุกใส่นี้เลย แสดงว่าเขาเจ้าบ่มีดินบอลสิปุกนี่เนาะ อืมลุมลงไปนี่ก็เป็นเป็นเหี้ยวไปแล้วเนาะ เฮ็ดอีนา โอ้ แม่ไปซะ
พัดเข้ามือ
ฟัดเขา
อือ
โอ้ นี่ทุกคนเครือบักสู้นะ ตอนนี้มันยุบแล้วเนาะ ฮอตฮอตฤดูมันมันออกมาเครือมันเป็นมากไล่ไล่เนี่ยอันนี้นี่เขาจะบุกไล่ในบ้านนี่เนาะ ยามเฮือนน้องทรายดู มีคนอยู่บ่ ฮะ มีคนอยู่บ่ จะว่าขึ้นเป็นภูมาเรื่อยๆเลยเนาะ เฮ็ดอีนา เออ
บ่
เฮ็ดพากันเฮ็ดยังฟิงไฟ โอ้ฟิงไฟกับบุยไฟจากน้อยแล้ว
เฮ็ดเวียกหยัง
มาเลาะลิ้น อีว่าอีไปสลามหมดนะไปไปสลาม
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเลาะไปเลาะเบิ้ง
เออกันไปโละเบิ่งกันโละป้าโละมันยังแท้เฮานำไป
ไปซะนะไปเลาะปลาไป
<laughs>
ไปใช้ลูกเคยน่ะ
นี่เขา
มังเฮือน
มังเฮินเอาเบียร์หัน ยังแต่เอาเบม
แต่เอาบีม
เออ
<laughs> ว่าสิไปเลาะเบิ่งสลามสิเด้ไก่บ่ไก่เหอะ ผู้ใดทุกคนอย่าขึ้นไปพุ่นอีตึมอยู่เฮือนน่ะบ้านเฮือนน่ะเนาะ อยู่พุ่นอีตึมลังหนึ่งสองลังนี่อยู่ครึ่ง้
โอ
เด้เฮาว่าไปไปปลาเออไปมาเฮือน
เออเขายังเอาเบม
เออนี่อาบีมเนาะ
เออ
ยัง
ยังบ่บ่เบ
มาเลาะ เออ
ม
พอบ่บีม ว่าสิไปสลามไปไปเลาะลิ้น
ไปเลาะลิ้น
เออ ไปบ่
ว่าเด้ลูกก็บ่ มันเจ็บ
ลูกเจ็บ
อืม
อ๋อเป็นอีน่า
ท้องเด้ อืม วานไป
ยังบ่พาลูกไปห้องหมอซะนะ
โอ้ไปแล้ว
เมื่อวานนี้ไป
โอ้ยบ่ชักช้าแหละ
ไปช่องคืนแล้ว
เกี่ยมเขาเจ็บแล้วก็ ขึ้นไปแหละ
อ๋อ บ่ปวดเฮ็ดอยู่นี้ติ
ยัง
ไปห้องหมอมาก่อนค่อยมาปวดเฮ็ดเนาะ
เออเรื่องที่แท้เอาเบิ่งตามหลัง
ถึกแล้วต้องไปห้องหมอก่อน
เออ
ไข้ได้แล้วติ
อันใดถึกยา
มันไข้ได้แล้วมันบ่
ไปแล้ว
แค่น้อยนึง
อืม
แค่น้อยหนึ่ง
วานสักยาเวียลอน
อ่า
สองแสนบาท
โอ้ เขาว่าเป็นยังเขาว่าเป็นยัง
หึ เขาบอกเจ็บแต่ท้อง เป็น เจ็บท้องมันขี้มันเป็นน้ำนะ
อืม เที่ยวทอง
ไข้นี่ไข้บึกบึกไข้ทำบึกไข้เขาว่า
อืม
นะ
เที่ยวทอง
มาช่องคนนี่
ไข้
สุภาพ
นี่หยัง
ไปฮอดสนามนี่
อยากไปก็บ่มีผู้พาไปนะครับตัวพาไปก็ไปไปบึ้ดนึงแล้วเขาก็มา
คอยมา
ไปฮอด
มาชนเบื้อติ
อันบ่อนสุดทางอันก็พอละติ
เอาบ่ฮอดสนามเลย
บ่
น่ะ
ติดกับไร่เฮาน่ะ
บ่ฮอด
เออ อยากไปสลัมอ๋อไปเบิ่ง
อืม
ลายลังบ่
ฮอดชิบที่
น่ะ อืม
ผมจำแบ็คไม่เต็ม
อืม
สบายดี
ไปไปเกอเบิ่งเบิ่งนึง อันนี้ก็จะเป็นวิว บ้านเนาะอยู่บอนประเทศอยู่นี่ก็ถือว่าสูงแล้วได้ทุกคนโอ้บ้านเฮือนอยู่ลุมพุ่น ลุมพุ่นเมื่อกี้อยู่พุ่นเนาะ สูง
แต่มื้อหน้ามาเด้อเขาขึ้นเฮือนใหม่เนี่ย
คือท่านมาอยู่ซะอีก
เอ้ยนี่หลังนี้เนี่ย
หลังนี้นี่
หือ
อ๋อเมื่อใดขึ้น
นี่วะนี่นี่เนี่ย
ปีนี้ อ่า บอกกับมาบ่บอกกับบ่ฮู้ก็ <laughs> คนเรามาขึ้นเฮือนใหม่ซั่นทุกคนหลังนี้นี่เนาะ บ่เฮกมาหาแล้วดินสไลด์ลงนี่แหละตอนฝนตกล่างนะ เอ้ยดิน พร้อมที่จะสไลด์ทุกเมื่อทุกคน เพราะว่าดินอุ้มน้ำนะฝนตกล่างนะอยู่เฮิงมันก็มีอีกตึมล่างหนึ่งอยู่เฮือน เสียงเสียงสุดนะ อันนี้ก็จะคือวิวอยู่เฮิงบ้านเนาะ อยู่ตามโนนภูสั้นภูอีลี่อีล่อเลยทุกคน
เอิ้นยาไป เอิ้นยาเสียวเดียวเอิ้นเงินคำไป
นะ
อ่า เอิ้นเป็นคำเล่ากันเล่าคือไปรษณีย์
ทุกคนเป็นเอาบักแตงมาสู้กินเนี่ย <coughs> บักแตงไฮเนาะตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วแต่ก็ยัง
ตั้งแต่หน่วยเดียวนี้เนาะ
ยังเป็นตะกินอยู่นะทุกคน
เออ
เออ มันแก่แล้วมันก็จะ อ่าปิดมาไว้เฮือนทุกคนนะบักแตงไฮนะ บ้านนี้บักแตงไร่ได้
มันไปบีบให้เป็นบีบเนาะ
อืม นั่น
ถือว่าเขาเจ้าว่ามักแตงมาสู่กินพี่น้องถือว่ายามนี้ถือว่าเดือน เขาเดือนสองแล้วยังมีมักแตงกินอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมเออจะนะ
ยังมีมักแตงกินอยู่
Gama ko.
ในบ้านบ่
อืม
แซ่บอยู่เนาะ
ครับครับ
มันก็เจ้าเอาน้ำเอาในสู่กินเอามาแต้งสู่กินพี่น้องเลยครับ
อยู่ดีมีแฮงเนอะแม่จ้อง
อืม
ตามที่ของประเพณีเนาะซึ่งว่าหมู่บ้านนี้เขาเจ้าสิ
เออบ่มี
ทางแล้วเราให้น่ะ
เอาแล้ว
เป็นคนใจดีอัธยาศัยดีพี่น้อง
ไกลบ่
ไปแท้
เลย แขกไปแขกมาก็ถือว่าผู้ฮู้หน้าฮู้ตาเขาเจ้าก็ต้อนรับเป็นอย่าง
ใกล้สินำผมไป
ค่อยมาเฮ็ดซอยแล้วปีเนี่ยเด้อ
ต้อนรับตามความสามารถพี่น้อง
เสื้อบ่ค่อยมาซอยก่อน
ยังบ่สิมา
อืม แต่ดี
<laughs>
ว่าหัวหน้าห้องการข่าวว่ามื้อวาน
สิมาซอยเก็บกินมักแตงมักแตงเป็นแล้วน่ะ เส้นทางฮอเราเลยปีนี้ค่อยสิมาเอา อืมบ้านทุกคน มักแตง
จะน่ะรักไอ้วะเจ้าตะอ่อนน่ะ
เจ้าทางให้แล้วเหรอติ
ไอ้วัดคือหมดนั่นไอ้
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
โต
หมอสิจูดแล้ว
ฮอนนั่นแท้ประว่าอัน
อ่าคอยบ่มีบ่ทางเด้อปีนี้นะ
มาทัก
ใช้ละอ่อนนี่ว่า
บ่มีบ่ทางนะปีนี้นะมีแต่บ่เราอ่อน จักเฮ็ดบ่เฮ็ดฮู้
อ้าวเฮ็ดก็ดินบักงามๆอยู่ซะเดียว
อ่าปีกายนี่เฮ็ด เฮ็ดสวนมะเลื่อย
อันนี้ก็คือตอน
มะเลื่อยได้ประมาณ
ยามฝนนะทุกคนบะเฮก
สาม
ตอนนั้นบะเฮกมามันสไลด์ลงเลย
โซนสุดท้ายเราไปเหยียบ อ่าไม้
สูงสูงเนี่ย
ได้ในให้ติตัดเชือก
อืม
เสี้ยว
เออไม่ของ
นอนไปนอนมานะทุกคนยามมัน
ไปอาม่านี่บ่เหลือหยังเลย
เจือลงมาท่วมนี่เลยอยู่ห้องนี้ก็จะมีเฮือนหลังหนึ่งทุกคนห้องในบ้านห้องผู้ใหญ่บ้านอยู่ห้องนี้อีกเต็มหลังหนึ่ง
ลอยขึ้นมา น้ำหนักน้ำหนักลดลดสี่โลเฮ็ดสวน
เมืองเขาเป็นเมืองแผ่นดินไหวดุทุกคน คิดก่อนๆมันก็ยังไหวอยู่เนาะ ยานแต่ว่า ฝนตกไล่แผ่นดินไหวนะยานสิเจือลงมาหมดเลยนี่ ตอนนั้นจำผิดได้จำฟ้าเฮือนนี่นะเขาจะเคลียร์ออกแล้วนะ คือว่าอะไรทุกคนมันบ่มีบอลสิปุกแล้วเนาะ
เป็นยาหักแห้งกันเด้อเด้อไปไปมาก็ไปยำไปเว
โอ้ย
ไปหา
มากินไหม
นั่น
ก็ตอนขวานั่นเนี่ย อันกายส่งออกไอ้วะ
แหมเจ้ากืออยู่น่ะ แซงเนาะ
ไปเฮ็ดน่ะเด้อ
ทองละแซงเนาะโถแซงเนาะ
อืม
แหมโถแซงอยู่กินบักแตงใช่แล้ว อืม
บ่กินกิบน้อยน่ะมันสิกินยังไงหั่นแหละ
โอ้ยคอกเป็ดคอกไก่ยังเอาไว้ล่างคาเฮือนเดี๋ยวนี้สันน่ะ
โอ้
อ่ะทุกคนมุบไข่อยู่ โอ้เดี๋ยวก็ให้ตอมหัวเลยเนี่ย เขาเจ้าเห็ดไว้ล่างขาไว้เฮิงเฮือนเลยเนาะติดกับเฮือนเลย คอกไก่คนเนี่ย มูฟอยู่เนาะ มูฟอยู่นี่แม่หนึ่ง
สบายแล้วเดี๋ยวนี้นะนำน่ะ
เฮือนน้องสายทุกคนน้องหักเนาะ บานห้อยสล็อตตอนขึ้นเฮือนไม้ล่างนี้บาเทกก็หยับก็มาเนาะ มาลืมมาแก่นเขาเจ้า นี่เรื่องนี้ไปก็เป็น เป็นภูแต่ก็ยังมาขุดเนาะ เพื่อเห็ดเราเขา ถือว่าบอน สร้างบอนซ่าเนี่ยก็คือว่าแคบลงแคบลงแล้วเนาะอยู่เฮิงก็จะไปก็จะเป็นภูเป็นดินไปหมดละ ยากทุกคน อันนี้ก็เฮือนอีกหลังหนึ่งได้นี่ทุกคน โอ้ ฟิงแดดเนอะ ฮะ <laughs> นี่ลังหนึ่งเนาะลงมาลุมนี้อีกตึมลังหนึ่ง เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว อย่าดินสไลด์ พากันเอาลูกเอาหลานอยู่บ้านอยู่เฮือนนะ ดอกแคมทุกคนกำลังขึ้นเนาะมันกำลังออกดอก เป็นสินค้าอีกสินค้าหนึ่งเลยดอกแคมเนี่ยเอาไปเฮ็ดไฟกวด เดือนหน้านี่เขาจะก็เริ่มสิตัดแล้วเนี่ย